ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้มาอัปเดตรีวิว ปลาเราอยู่โคราชเลยเนาะ
โคราชครับ
โคราชเสี่ยโคราชเสี่ยหยังก่อเหรอ
อะไรครับ
เสี่ยหยังก่อ
เสี่ย วสันต์
เสี่ยวสันต์เด้
ครับวสันต์
ว่าไอ้น้องเขาว่าอยู่ใกล้ๆหม่องเฮ็ดงานนำกันพะนะโอ้ใกล้สำเร็จแล้ว จักหมื่นคิวครับนี่
ตัวนี้มัน34,000ครับ
เด้อันนี้
34,000
จอดมาแล้วเอา
ครับตัวนี้
จอดมาแล้วมีแต่รอลงล็อกใหม่เด้
รอลงล็อกใหม่
34,000
ครับ
โอ้34,000เอา34,000กินกอมตัว กินกอมบ่ <laughs> กินกอมบ่ว่าซั่นดอก ก่อนล่ะทางปุ่นมัน10ล้อเนาะครับ10ล้อทางนี้เอาทางแล่นง่ายแล้วล่ะ โอ้ดินตับตัวนี้ไหม เป็นดินตับแล้วครับ เอา มาจากโคราช เอา บ่ใส่หลายปานไหนมันเทยากเต
มันเป็นดินงอก
โอ้มันขี่ข้าดาก
เอาที่ข้าดาบมันเป็นนี่พักกันพักกันแกเดียวแล้ว
เออแมนแมน ของผมเอาให้เห็นใบหน้ารอๆนี่เด้อ <laughs> ทีมงานเอามาหาอยู่หากินเนาะเอา
ครับอายุ
เออหาอยู่หากินทำมันก็ได้เงินเนาะ นี่ก็34,000เฮาไม่พอเดียนไปนี่ไก่
สี่ก็เดียนแล้ว
เดียน เดียนหนึ่งเอา
มันช่วงนี้มันฝนตกมันเห็นน้ำบ่ได้
ครับ เดี๋ยวว่าสันเราตักเองคือเก่ามันบ่ โอ้ เอาเหลียทางขึ้น บ่เกิน3 มื้อ บ่เกิน3 มื้อก็แล้วกินความก็นะ โอ้เฒ่าแก่ตักเองทำเองครับยังไงก็ได้เพราะว่าเฒ่าแก่ทำเอง ก็นะชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก มาแต่ ใกล้ๆบ้าน ยังไงน้องไส้เสียนิดเสียนบเสียพวกนะ จวดจาดจวดจาดโอ้ กลมกลมเอา ท่านผู้ชมไว้บริเวณนี้ขุด ความลึกได้เรียบร้อยแล้ว ได้34,000พะนาวา เป็นกระบอกเรียบร้อยสวยงามเอา ฝีมือตัวจวดจาดจวดจาดเอาผู้ชมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ว่าเราผู้ฉีกตัว ฉีกให้อย่างเดียวแล้วผมจะกลาง โอ้ทางคนเดินแล้วสะดวกสบาย ไป พร้อมแล้วโอ้ พร้อมแล้วบัด ทางสะดวกแล้วอ๋อ ทางสะดวกแล้วเดี๋ยวไปใช้สิบล้อกัน โอ้ทางสะดวกละ ทางสะดวกสบายแล้ว เดี๋ยวไปเอารถ10 ล้อจะเข้ากันแสดงว่าทางเขาดีแล้วเนาะ หมู่บ้านเพิ่นไปเบิ่ง หน้างานนำ เพิ่นว่าอยากไปลุยซอยพะนะว่า บริเวณนี้ครับ รถ10 ล้ออยู่ตรงข้าม งาน ที่ลงดินไม่ไกลนะครับนี่ที่ลงดินไม่ไกลอยู่ประมาณนี้50 เมตร แต่รถเยอะเพราะว่าจ่ายเงินสดทุกวันว่างั้น ผู้จัดการผู้บริหารอยู่นี่เอา ล็อกนี่ก็สิประมาณ 3-4 หมื่นคือกันบ่ ถ้าแล้วนี่อาจสิหลายหมื่นอยู่ บริเวณนี้ จวดจาดจวดจาดอันนี้มีแต่ไข่10 ล้อ พี่โม่กับ เจ้าโคมาสึ ทั้งปุ่นกับพี่โม่คือกันพุ่นนะโอ้อยู่ฟังพุ่น ใช้รถแมคโคร รับดิน งานชิวนะครับนี่ ใครบริหารจัดการได้ก็พอไปได้แต่หน้าแล้งจะทำง่ายครับประมาณเดือน มกราคมกุมภามีนาเมษานี่โอ้ทำง่าย วิ่งข้างบนจวดจวดฝั่งโน้นก็เป็นศาลปกครองนะครับ ศาลปกครองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเรานี่ ไม่ไกลนะครับ ถ้าวิ่งตรงๆไปน่าจะไม่เกินโลนะครับ หรือประมาณ 800-900 เมตรแต่ถ้า วิ่งรอบก็ประมาณ3 โล ศาลปกครองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อันนี้แก่งน้ำต้อนใครสนใจ งานการ ติดต่อได้ครับ 0834035577 ครับ งานมีตลอด ถ้าแรงอย่างนี้ขุดไปหมดแก่งน้ำต้อนบริเวณนี้ขุดไปหมดครับเนี่ย ก่อนทั้งบนขุดแล้วแล้วทา เบิกเงินจอดสร้างล้างแล้วโอ้ กินกอมแล้วเราปวด อ๋อ นี่ สวัสดีครับผมปวด10 ล้อมาแล้วจวดจาดจวดจาดโอ้ปลาใหญ่เราสนุกเอาเงินตัวนี้ปลาเราโอ้สนุกเอาเงินเนาะปลาป่ะนี่ เรียนง่ายแล้วล่ะเอา แต่เรียนง่ายปลาเราก็สนุกได้เงินแล้ว เพราะว่าเรา คุมอยู่อ่างเนี่ย ปลาเรา ควบคุมการแสดงเอา ท่านผู้ชมเอ้ย ทางถ้าเป็นอย่างนี้ก็ จะวิ่งสะดวกสบายนะครับหาเงินง่าย เพราะว่านี่ จ้างเงินสดวางท่านโอ้ คนมาตรฐานเด้เพิ่นมีเงินหลายก็ จ้างเงินสดทุกมื้อพะนะว่า โอ้ เป็นตาซื้อตัว 10 ล้อ จ่ายเงินซุมื้อ วันนี้ก็รถคันหนึ่งก็โดนอุบัติเหตุนะครับ ขึ้นดำแล้วดินสไลด์ก็รถคว่ำไปก็เสียหาย ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพราะว่าก็ผมก็ได้ว่าจะถ่ายอยู่ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็เลยซ่อมรถซ่อมอะไรกันอยู่ ขาตั๊กแตนกับงู ปวดขึ้นแบบที่ลงนี่ ขึ้นแบบนิ่มๆ เลยเนาะ ปวดจวดจวดจวด เราไปแบบนิ่มนวลเลย สบาย โอ้ ใส่ดินก็น่าจะประมาณ 8 คิว 9 คิวนะครับ น่าจะไม่เกินนี้ เพราะว่ามันยังไง ดินมันเปียกมันหนัก เราไปดำ ดำไม่ลงก็ใช้แมคโครรับดินนะครับ ทำงาน ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะไม่ คนที่รับงานก็น่าจะไม่เหลือเท่าไหร่ เพราะว่างานทำยาก แต่ถ้าไม่ได้ใช้รถแมคโครรับก็จะพอไปได้ แต่ถ้ามกรา กุมภา มีนา เมษา โอ้ แล่นจวดจวดใส่ 15 คิว 12 คิวนะ แต่ช่วงนั้นรถวิ่งอ้อยวิ่งอะไรมีงานก็จะออกไปหากินข้างนอก หน้านี้งานไม่มีทางเนิดๆ เนิดๆ ก็มาวิ่งนะครับ เพราะว่ามันงานช่วงนี้งานไม่เยอะ ถ้างานเยอะก็ ท่านที่มีรถก็ออกไปวิ่งอ้อยวิ่งมันวิ่งได้ทุกอย่าง บางทีมีงานหมูกว่านี้ ก่อนกินป้อมเลย เสี่ยโคราชเราใกล้สิแล้วแล้ว อันนี้น่าจะล็อกแบ่งครึ่งกันนะครับ ล็อกนี้ยังมีน้ำ ตอนนั้นมาอาจจะฝนตก ถ้าอวยทางน้ำได้แบบนี้ก็เอาง่ายละ จดจัดจดจัด แต่ดินเปียกก็ โอ้ เรื่องน้ำมัน เจ้าโคโมสุเจอกับพี่โม่ 210 คน พี่โม่นี่เขาบอกว่าใช้ดีนะครับ ไม่แพ้เจ้าโคโมสุ ใช้งานดี เครื่องประหยัดน้ำมัน เครื่องอีซูซุประหยัดน้ำมัน โอ้ แล่นบ่ไกล จวดจวดป๋าเรา เอา เดี๋ยวผมก็สิไปเอาน้ำมันไปส่งลูกน้อง ก็มาอัปเดตมื้อละคลิปเนาะครับท่านผู้ชม หรือท่านผู้ติดตามก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ FC เด้อ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ท่านผู้เว้าอยู่นี่เด้อ เพราะว่าหาอยู่หากินเนาะครับ เอา อันนี้ว่างก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพื่อผู้ใดสนการงานการก็มาเบิ่งเอา ตกลงราคากัน ได้กันก็จั่งเฮ็ด ถ้าบ่ได้ก็ เฮาก็รอไปก่อน เดี๋ยวก็หน้าแล้งแล้วข้าวแล้วน้ำก็งานบ่อึด เดี๋ยวก็แล่นอ้อยแล่นหยังก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ช่วงนี้บ่มี ถ้าก็อยากได้ครับ ปลาทู หมานก็ได้กินก้อย ถ้าบ่หมานได้กินปลาทูเด้ เอา ปวดปลาดอก จวดจวด แปะสิได้อยู่ดากให้บ่เด้ เอา จวดจวดจวดไปแล้ว เอา ปวด โอ้ย ปลาเรา โอ้ ดินหนักๆ น่วมๆ จวด ถ้ารถไม่แรงไม่ได้ เจ้าฮีโน่มันแรงอยู่แล้ว จวด จวด จวดไปกินอาลาด พร้อมเลย เอา สวัสดีครับผม จวด จวดจัด จวดจัด โอ้ ดินหนัก ตักดินแน่นก็น่าจะประมาณ 8 คิว 9 คิว พอเราตักดินแน่นเนาะ